สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเอวาจะมาทำไข่เจียวค่ะ อุปกรณ์ในการทำ ถ้วย ส้อม ไข่ ซอส น้ำมัน กระทะ ตะหลิว จากนั้นตอกไข่ใส่ถ้วย ใส่ซอสแล้วคน ตีไข่กับซอสให้เข้ากัน ตั้งกระทะแล้วจุดไฟ เทน้ำมันใส่กระทะ เทไข่ลงไปในกระทะ กลับด้าน กลับด้านเสร็จแล้วก็กลับไปมา
อย่างนั้นเลย
เสร็จแล้วค่ะ ไข่เจียวน้องเอวา เพื่อนๆพี่ๆลองทำเหมือนเอวาดูนะคะ